คุณผู้ชมมีข่าวใหญ่ช็อกวงการการเมืองและนักแข่งรถในวันนี้นะคะคือการจากไปแบบกระทันหันของคุณเอ๋ชนม์สวัสดิ์อัศวเหมค่ะซึ่งทางครอบครัวเองก็มีการเคลื่อนร่างของคุณเอ๋ชนม์สวัสดิ์นั้นจากจังหวัดบุรีรัมย์นะคะเข้ามาทำพิธีที่บ้านขาวจังหวัดสมุทรปราการนะคะบรรยากาศนั้นเป็นไปอย่างโศกเศร้าแล้วก็มีคนดังคนสำคัญในแวดวงการเมืองรวมไปถึงแวดวงนักแข่งรถที่ไว้อาลัยกับการจากไปของคุณเอ๋นะคะบรรยากาศที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์ในวันนี้นะคะเป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะคุณตู่นันทิดาแก้วบัวสายอดีตภรรยาและลูกสาวน้องเพลงชนธิดาอัศวเหมนะคะก็ไปรอรับร่างของคุณเอ๋ชนม์สวัสดิ์อัศวเหมอดีตนายกอบจสมุทรปราการค่ะและเป็นหัวหน้ากลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้าวัยห้าสิบสี่ปีกลับมาประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านขาวที่จังหวัดสมุทรปราการโดยการเคลื่อนร่างของคุณเอ๋นั้นใช้รถมูลนิธิกู้ภัยสว่างจันยาธรรมสถานบุรีรัมย์นำขบวนโดยรถตำรวจซึ่งก่อนหน้านี้นะคะก่อนที่จะมีการเดินทางคุณเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพร้อมทีมงานจากสนามแข่งรถช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตนะคะก็ได้มาร่วมแสดงความเสียใจกับครอบครัวและร่วมยืนส่งร่างเจ้าพ่อเมืองปากน้ำด้วยค่ะ ส่วนที่บ้านพักส่วนตัวหรือบ้านขาวคนงานเร่งเคลียร์พื้นที่มีการทำความสะอาดห้องต่างๆรวมไปถึงกวาดล้างพื้นเตรียมพร้อมเป็นสถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพคาดว่าร่างของคุณเอ๋ชนม์สวัสดิ์นั้นจะมาถึงบ้านขาวช่วงเวลาประมาณสามโมงเย็นวันนี้ค่ะแม่บ้านและคนงานหลายคนกอดคอร้องไห้ด้วยความเสียใจกับการจากไปแบบกระทันหันของเอ๋ชนม์สวัสดิ์บรรยากาศนั้นเป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
ไม่เหลือแล้วไม่เหลือใจแล้วไม่มีแล้วอ่ะ กูสองคนไอ้เมียกูนั่งร้องไห้กันแบบนี้นึงกูยังไม่เชื่อเลย
ย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นฮะคุณผู้ชมฮะคือเราทุกคนทราบกันว่าคุณเอ๋ชนม์สวัสดิ์เนี่ยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลบุรีรัมย์ตั้งแต่ช่วงค่ำของเมื่อวานนี้ฮะตามรายงานของนักข่าวในพื้นที่ระบุบอกว่าคุณเอ๋เนี่ยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลตั้งแต่ช่วงบ่ายสองของเมื่อวานครับคือแพทย์สันนิษฐานเบื้องต้นว่าเกิดภาวะฮีทสโตรกฮะฮีทสโตรกนั่นก็คือเหมือนกับว่าร่างกายเนี่ยมีความร้อนอยู่ในตัวเนี่ยมากจนเกินไปคุณผู้ชมคือมันจะเกิดในภาวะที่เราไปอยู่กลางแจ้งนานๆนะและแดดจ้าๆแบบนี้ฮะทำให้วูบหมดสติฮะ หลังจากทราบข่าวว่าคุณเอ๋เข้าห้อง ไอ ซี ยู อ่ะแกนนำพรรคภูมิใจไทยรุดเข้าไปเยี่ยมทันทีครับทั้งคุณเนวินชิดชอบคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะครับรวมไปถึงคุณตู่นันทิดาแก้วบัวสายอดีตภรรยาฮะ รายงานข่าวล่าสุดครับบอกว่าคุณเอ๋เนี่ยเสียชีวิตเวลาตีหนึ่งสิบห้านาทีของวันที่สามสิบเอ็ดมีนาฮะแต่ตอนนั้นเนี่ย ยังไม่มีใครยืนยันข้อมูลก่อนหน้านี้นะฮะก็จะเห็นได้ว่า นักข่าวของเราครับคุณเกศมณีแก้วผลึกเนี่ยผู้สื่อข่าวช่องแปดไลน์ไปถามคุณอนุทินตอนตีสองบอกว่าอาการของคุณเอ๋เป็นยังไงบ้างปรากฏว่าคุณอนุทินตอบมาสั้นๆว่าไปแล้วฮะ หลังจากนั้นบรรดานักการเมืองดารานักแสดงนักแข่งรถก็โพสต์แสดงความเสียใจไว้อาลัยใน Facebook Instagram ฮะแต่ไม่มีใครออกมา confirm ข่าวนี้ฮะว่าจริงไม่จริงอะไรยังไงบ้าง หลังจากนั้นคุณเกศมณีนะครับผู้สื่อข่าวช่องแปดของเราก็เลยโทรไปถามคนในครอบครัวฮะ ปรากฏว่าก็ได้คำตอบมาบอกว่าไว้จัดการอะไรให้เรียบร้อยแล้วจะชี้แจงอีกทีหนึ่งคือไม่ได้ตอบรับหรือว่าไม่ได้ปฏิเสธฮะ พอคุณเกศมณีกล่าวแสดงความเสียใจทางแหล่งข่าวก็ตอบว่าขอบคุณครับ เราก็เลยแน่ใจฮะว่าข่าวลือที่ออกมาน่าจะเป็นความจริงแน่นอนเพียงแต่ว่าตอนนั้นยังขาดคนที่มายืนยันอย่างเป็นทางการฮะ ซึ่งคนที่ยืนยันกับเราครับก็คือคุณอนุทินชาญวีรกูลนะฮะบอกว่า คุณเอ๋เสียชีวิตนะฮะประมาณช่วงตีหนึ่งเศษๆที่ผ่านมาด้วยภาวะหัวใจวายขาดเลือดเฉียบพลันฮะ โดยมีครอบครัวคุณเนวิชิดชอบนะครับแล้วก็ตัวคุณอนุทินเองเนี่ยอยู่เฝ้าจนวินาทีสุดท้ายของชีวิตคุณเอ๋ฮะ ส่วนรายละเอียดต่างๆครับก็บอกว่าขอให้ครอบครัวแล้วก็ทีมแพทย์เนี่ยเป็นคนพูดจะดีกว่าฮะ หลังจากนั้นนะคุณเกศมณีเนี่ยนะฮะนักข่าวของช่องแปดของเราเนี่ยก็ยังโทรไปพูดคุยกับคุณกรุงศรีวิไลนะครับสสสมุทรปราการพรรคพลังประชารัฐฮะที่บอกว่าตกใจแล้วก็เสียใจมากจนพูดที่จะไม่ออกอ่ะ เพราะว่าพูดไปร้องไห้ไปฮะคุณกรุงศรีวิไลเล่าบอกว่าเพิ่งไปกินข้าวกับคุณเอด้วยไม่นานมานี้เองฮะไม่คิดว่าไอ้มื้อนั้นจะเป็นมื้อสุดท้ายอ่ะไปฟังเสียงความรู้สึกของคุณกรุงศรีวิไลนิดหนึ่งฮะ
เมื่อวานอาอยู่ด้วยเหรอคะ
อยู่ก็หนังจอกอ่ะ ไม่คิดว่าจะเป็นสุดท้าย
กินข้าวด้วยกัน มื้อสุดท้ายเลยเหรออาจารย์
อืม แล้วก็ต่างคนต่างไปทำงานไง ไม่มีลางสังหรณ์เลยเสียใจด้วยแล้วโทรมาโทรมาเมื่อคืนนี้
อืม
โทรหาพี่ตู่ก็เขาก็ไม่รับ โทรหาพี่ตู่ไม่รับโทรหาคุณนั้นไม่รับเลขาไม่รับที่ปรึกษาไม่รับเขาอย่างเงี้ยก็
อืม
เราก็ใจไม่ดีแล้ว
สำหรับประวัติของคุณเอ๋ชนม์สวัสดิ์นะคะเกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เป็นลูกชายของนายวัฒนาอัศวเหมกับคุณจันแรมอัศวเหม มีพี่ชายอยู่สองคน แล้วก็เข้าสู่วงการการเมือง เป็นนักแข่งรถมาก่อนด้วย รวมถึงยังเป็นนักธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์ ธุรกิจการเกษตรและน้ำมันเชื้อเพลิง เคยดำรงตำแหน่งประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการแล้วก็มีเรื่องโด่งดังทางการเมืองในการรับสมัครเลือกตั้งเป็นนายกเทศบาลนครสมุทรปราการที่มีข่าวครึกโครม เรียกกันว่าโคตรโกงปากน้ำค่ะ ถูกจำคุกในคดีทุจริตการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลนครสมุทรปราการปี สองพันห้า ร้อยสี่สิบสอง เป็นเวลา หนึ่ง ปี หก เดือน หลังติดคุก สองในสาม วันที่ได้รับโทษก็ได้รับการพระราชทานอภัยโทษ ออกจากคุกเมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และเคยลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกอบจ.สมุทรปราการ ต่อมาถูกสั่งปลดตามคำสั่งหัวหน้าคสช.เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คุณเอ๋ชนม์สวัสดิ์ยังเคยเป็นกรรมการบริหารพรรคมหาชน กรรมการบริหารพรรคเพื่อแผ่นดิน ส่วนปัจจุบันเป็นผู้สมัครจากพรรคพลังประชารัฐ และเป็นฐานเสียงสำคัญในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ ให้กับพรรคพลังประชารัฐในการเลือกตั้งครั้งนี้ แม้ว่าลูกสาวก็คือน้องเพลงเนี่ยจะไปอยู่กับพรรคภูมิใจไทยก็ตามค่ะ
ใช่ฮะก็แสดงความเสียใจด้วยนะฮะคือคุณเอ๋ชนม์สวัสดิ์เนี่ยก็กลายเป็น เรื่องราวที่เกิดขึ้นในพื้นที่หน้าข่าวเนี่ยอยู่เสมอๆเหมือนกันฮะคือก่อนหน้านั้นเนี่ยก็เคยไปแต่งงานกับคุณเจนี่เทียนภูสุวรรณแล้วก็เลิกลากันไปฮะคุณผู้ชมฮะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็อ่ะวกกลับมาที่เรื่องราวแวดวงการเมืองเพราะว่าให้คุณตู่นันทิดาเนี่ยไปลงในพื้นที่ฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วขณะเดียวกันเนี่ยน้องเพลก็เห็นบอกว่าเดี๋ยวภูมิใจไทยเนี่ยก็จะจับลงปาร์ตี้ลิสต์ในลำดับต้นๆด้วยทีเดียวนะฮะ
ใช่ค่ะ
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง